ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
สตาร์เวลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะซื้ออะไรดีคะ
ผมว่าจะซื้อเครื่องดูดฝุ่นไปไว้ที่บ้านสักเครื่องหนึ่งครับ
โอ้แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เครื่องดูดฝุ่นเทอร์โบสตาร์เวลค่ะ แรงดูดนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิบาร์เลยนะคะ แล้วก็กำลังเนี่ย หนึ่งพัน วัตต์ค่ะ แล้วถังบรรจุฝุ่นนะคะ จุได้ถึง สิบห้า ลิตรค่ะ
โอ้โห สเปคถูกใจใช่เลยครับ
อ่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นเทอร์โบนี่นะคะ บอกเลยว่า six in one ค่ะ หก ฟังก์ชันในเครื่องเดียว
Six in one ไหนลองสาธยายให้ฟังหน่อยครับ
อืมสาธยายค่ะ เครื่องดูดฝุ่นเทอร์โบนี่นะคะ บอกเลยว่าทั้งดูดน้ำเป่าลมทำความสะอาดพรมโซฟาผ้าม่านรถยนต์ บอกเลยว่าสบายมากเลยค่ะ ยิ่งใช้ยิ่งหรูดูดีมากค่ะ เพราะว่า สตาร์เวล สินค้าหรูคู่ครัวคู่คุณค่ะ
โอ้โห คุณสมบัติเยอะขนาดนี้นะครับ ต้องสั่งแล้วครับหนึ่งเครื่อง
อุ้ยได้เลยค่ะลูกค้าค่ะ
<laughs> นี่ว่าแต่ขายเก่งแบบนี้มีแฟนหรือยังครับ
อุ้ยถามแบบนี้มาจีบเราแน่ๆเลยไม่บอกหรอกไม่บอก แต่ว่ามาจีบแบบนี้แสดงว่าหนูเนี่ยเป็นสเปคพี่ใช่ปะ
ถ้าหัวใจมันบอกว่าใช่ สเปคที่ตั้งไว้ก็ไม่สำคัญ
มาจีบเราอีกแล้วอ่ะอายจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับซื้อเครื่องดูดฝุ่นสตาร์เวลหน่อยครับ
โอ้ ยทางนี้ค่ะพี่
เอาเห็นยืนอยู่นานแล้ว
ไม่น่าม้วนไปเลย
นี่ จิ๊บ ได้ข่าวว่าเมื่อคืนแกแอบไปเที่ยวมาใช่ป่ะ
เฮ้ยเบาๆดิ
ได้เจอสาวแจ่มๆมั้งป่ะ
โอ้โหสาวแจ่มๆเต็มไปหมดเลยพี่มีสาวคนหนึ่งนะสวยมากเลยผมเดินเข้าไปขอเบอร์เฮ้ยได้ด้วย
เฮ้ยได้เบอร์โทร
ได้ต่อยกับผัว
เฮ้ย
<laughs> ล้อเล่นพี่
นี่ฉันเพื่อนเล่นเหรอ
อ้าวไม่ใช่เพื่อนเล่นแต่ว่าเล่นเป็นเพื่อน
เฮ้ย
สองมุกเลยพี่ตีให้มา
นี่นี่เอาจริงๆได้เจอสาวแจ่มๆมั้งเปล่า
ไอ้เจอนี่โอ้โหแจ่มๆเลยผมเดินเล็งอยู่นานแล้วเดินเข้าไปปุ๊บโอ้โหมองไปมองมาไม่จีบดีกว่าว่ะดูทรงแล้วน่าจะเป็นผู้หญิงกลางคืน
เอาผู้หญิงกลางคืนมันจะเสียหายตรงไหนมันก็ไม่ผูกพันไง
เฮ้ยเป็นผู้หญิงกลางคืนแต่ตื่นเช้ามามันเป็นผู้ชาย
เฮ้ย
อืมนี่มองหนูทำไมคะ หนูเนี่ยเป็นผู้หญิงกลางวัน
อ๋อ
แต่กลางคืนเป็นผู้ชาย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ my god
เอ้ยของหนู ถ้าเล่นไม่เหมือนก็อย่าเล่นเถอะค่ะ
อุ้ย อ่า
อันนี้ดีค่ะ
ได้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 
ไปด้วยกัน